Kandao Meeting S กล้องประชุม Hybrid แบบพกพา เหมาะสำหรับการประชุม เลนส์มุมกว้างแบบพิเศษ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า องศา ให้มุมมองคุณภาพสูงแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา โหมดการสนทนาที่สามารถปรับเปลี่ยนให้เข้ากับการประชุมที่แตกต่างกัน โดยอัลกอริทึม เอ ไอ สามจุดศูนย์ ระบบระบุตำแหน่งและติดตามใบหน้าอัจฉริยะ ลำโพงแบบ Full Duplex ให้ระบบเสียงที่ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในการสนทนาได้แบบเรียลไทม์ ซอฟต์แวร์การประชุมทางวิดีโอ สามารถติดตั้งและอัปเดตตัว Kandao ได้ โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ภายนอก ประชุมได้ทุกที่ทุกเวลาในแบบที่คุณชอบ Kandao Meeting S